บทที่หกเอวัม,มีสุตังเอกังสามายังพระขวาธารานสัสยังวิหาราติอิติอิตติปะตะเนมิคัทไธเยตัตะต,ะต,ะตะละโคพ,พ,พ,พระขวาปัญจวัคคียพิคุอามันเติ เทวเทวเทวมีพ<ม>ิขวิรันต์ตาปัปพาชิตนาเสวิตตปาโยจายังกามิสุกามะสุข,ขันลิกาโนโยโคนิโนคัม,มโมปชุดชะนิโกอนาลิโยอนัตถาสันหิตโยจายังอัตติ อัตตะกิระมทานุโยโคทุโคอนัลลิโยอนัตถสันติหิโตเอเตเตพิขะเวอุโคอันเตอนอนุปะคำมะม <coworkers S 1> ัดน um <hel mi hil leye ble> ิมาปติปทาตถาคเตนะอพิสัมพุทธาจากขูกาลนีจากขูกาลนี ญาณาการณีอุปัสมายะอปิญญาญาสัพโพธายะนิพพานายะสังวัตติกัตตมากัตตะมาจาิกขาวิมัตินิมา ปฏิปทาตะทาคตินะอภิสัมพุทธาจักขุคลานียาณคลานีอุปสมายะอภิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายามีวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตกัมมัน สัมมาอาชีวสัมมาวมายามุสัมมาสติสัมมาสามาธิอายังโคสาวิเวมันนิมาปติปทาตปทาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขูการณียา,า,ยานกรณีอุปัสสมาอาอภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อีทางโคปาละพิกาเวทุกครั้งอริยสัจจชาติปิทุกคาชลาปิชลาปิทุกครามารณามปิทุกครั้งโสกปลิเทวะทุกขะโทมณสุปายาสาปิทุกคาอปิเยหิสสมปะโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชัง นาลาภาติตัมปิทุกครั้งสังคิตเตนะปันจุปาทานกขันธาทุกขาอีทางโคปานะพิกเวทุกขะสะมุทายอริยสัจจังยายังตันหาโปนภะภวิกานันทิลาคัสหะคตา ตัตตะละตัตะต,ตละลาพินันทิ่นีเสยยทีทางกามตันหาพาวะวตันหาพิวะวิภะวะตันหาอีทางโคปะนะนพิขเวทุกขะนิโรโทรอริยสัจจโยตัสาเยวะตันหายะอาเสสสวิลาคะมิโรโทรจาโคปะทิ นินสักโคมุตติอานาละโยอิทงังโคปนานพิขาวเวทุกขานิโลธคามินีปัติปัตาอริยสัจจง อายะมีวอาอริยอริโยอัตถังคิโกมัคโคเซยติธรรมสัมมาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีวะสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมา,สมาสสธมมมิอิท,าาทังทุกขงังอริยสัจจันติเมพิกาเวบุพีอนานุสุเตสุธรรมเสุจักขุจปะขุอุทัปาะทิญาณังอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชชาอุทัปาะทิอาโลโกอุทัปปะทิตังโฆปนิทฐังทุกครังอริยสัจจันติ ปะล so ินเยยยันติเมีพิกวบุพีอาณนุสุติสุธรรมมสุดจักคุ้งจักคุ้งอุท่ปาทียานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโรโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกครั้งอริยสัจจังปาลินยาตันติเมีพิกวบุพีอาณะนุสุติสุธรรมมสุดจักคุ้ง อุทาปาทปจากคุงอุทปาที่ยานางอุทปาทีปัญญาอุทาปาทีญญาาาทวิชาอุทาปาที่อาโลโกอุทปาที อิทังทุกขาสัมพุทัโยอริยสัจจันติเมพิคเวบุพเพอนาลุสุเตสุทัพมีสุมีสุจักขุ้งอุทภาปาทิยายังอุทภาปาทิปัญญาอุทภาพปาทิวิชาอุทภาปาทิอาโลโกอุทภาพปาทิตังโคปปนิทังทุกขาสัพมุทัโยอริยสัจจังปะ ฐาหาตับพันติปิมีทพิพาเว DD บุเพออาณาโนสุเตสุธรรมเมสุจักค,คุงอุทัปาทิยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอารมโลกอุทัปาทิตังโคปานิทังทุกข,ขัาสสาะมุทโยอริยสัจจังปาน,นิมันตินันติมี พิขเวบุเพอานุสุติสุธรรมสัมมสุจะคุงอุทภาปาทิยานังอุทภาปาทิปัญญาอุทภาปาทิวิชาอุทภาปาทิอาโลโกอุทภาปาทิอีทังอทุกขานิโรธโลลลโโโททุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพ อดน,นุสุเตสุธามเมสุจักขุงอุทภาพปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทภาปาทิวิชาอุทภาปาทิอาลุโกอุทภาพปาทิตังโคปาณิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสันฉิตังตังมพันติเมผิกาเวหุ บุพเภอนานุสูเตสุธรรมเมสุจักคุอุทัปาทติยานังอุทัปาัติปัญญาอุทัปาทติวิชาอุทัปาทติอาโลโกอุทัปาัติตังโคปานิทังทุกขานิโรธทอริยสัจจังสัจจังสัจฉิกัตติเมพิขเวบุพเภอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุอุทัปาทติยานังอุทัปาติปัญญาอุทัปาทติวิชาอุทัปาทติอาโลโก อุทาปาที่อีทางทุกขามิโลทักขามินีปัดิปัดาอาริยสัจจันติเมพิฆเวบุเพอาณาลุสุเตสุธรรมเมสุจักอุทาปาที่นางอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารมณกอุทาปาที่ตังโขปัอีทาง ปานิทังทุกขาิโรทัคามมนีปฏิปทาอริยสัจจงภาเวตพันติเมพิกเวบุเพอนัุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งจักคุ้งอุทปาทิญาณุ จากุทภาปาทิยานังอุทภาปาทิปัญญาอุทภาปาทิวิชาอุทภาปาทิอาโลโกอ,อุทภาปาทิตังโคปาณิทังทุกขานิโรธุทัคนิโรธ<า>ุคขามินีปฏิปทาอราิย,ยาสัจจังภาวิตันติเมพิกาเวบุเพอานาตุสุเตสุเตสุตจามุง ธรรมเมสุตจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกโอ,อุทาปาทิยาวก่กีวันจะมีพิกเวอิมีสุตตะตุสุอาริยสัจจสุอวิวันติปะลิวันตังทัตวาท สาการังยถาภาูตังยานัตสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิขวิสัทถวักเวะเกโลเกสัมมาลเกสัพพันหะมเกสัตสัสสสมณภะพลหะมะนิยาปชายะสัทวานุส วนุสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิอาภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโคจะยะโตจะโคมีพิขาวิมีสุจัตุสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปตลิวัตังทวาทะ ทะสาการยถาภูตังยานะทัสสะนังสุวิสุทังอโหสิอาทาหังพิกาวีเทวีสะเทวะกโลกีสะมาลกีสะพะ ลันหะมาเกสะสะมะนะะลาหะมะนิยาปชายาสะเทวสะเทวมนุสสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิงอะพิสัมพุทธโธปัญจญญยานสิงยานัจ,จัจะปะนะมีทัสนังอุทปะปา,ปาทิ อุปปามีวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถานิปุนัตภโวติอิทธะมะโวจภะคะวาอัตตะมะนาปัญจวัคคิยาภิคูตภาวิตโตภาสิตังอาภินันตุ อาภินันทุงอิมัสสมิจจปาปะนาเมยยากราะนัสสิงมิพันน,นาพันยะมานีอายะส,สมัมโตโกโนพันยันสันสวิละชังวีตมะลงังธรรมะจักคุงอุทาปาทิยังกินจิตสัมุทะยะธรรมังสัมพันตัง มิโลธธรรมมันติปปวัตติตตจภะวัตต,วตาธรรมามาจเกภูมิเทวาสัต tha สัทธ h มนุสสาวีสุงเอตมัมภะคะวะตภะคะวะตตาภาลานัสสิยังอิสิตะ ปะตานีมิคธายีอนุตตาลังธรรมาจาักกังปะวัตติตังอัปะติวัตติยังสัมมีนาวาภะลาหะมณีนาวาเีวีนาวามาเลนาวลาภะรันหะมุ นาวาคีนาจิวาลูกัสมินติกุมมานาังเทวานังสัทธังสุตตววาจารุมมหาลาชิกาเทวาสัตถะมนุสย์สวีสุจารุมมหาลาชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวาตาวะติงสาเทวาสัตถะมนุสย์สวีสุตาวะตาวะ ติงสานางเทวานางสัตทังสุตตะวะยามายามเววาเทาตตวะาาส,สัทถะม,มนุสสาวสุงยามานางเทวานางสัตท,ทังสุตตะวะตุตุสิตาเทวาเทวาสัททะมนุสสาวสุง Tiwana satang setawa, satang sutawani nimana lapi, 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 ตะวะสะวัตติน<า>งังเทวานังสัพทังสุตวะพระลันหมะมักายิกาเทวะสะะะัพธานุสสาวีสุงเอตะเอ,ะเ,อะเอตัมภะคะวตาภารานะสิยังอิสิปะัตตะินิมิขะทายิอนุตตะตะลังธรรมะจักกังปะ,ปะวะัตติตังอัปติ วัดติยังติยังสัมมณีนวาภาภาหะมะณีนวาเทวีนวามาเลนวะเลนวาภาภันหะมุนาวะเกนะจิวาโลกาสัมินติอิติหะหะเตหะเตนะขะนีนะตีนะมุหุตเนะยาวะภาวะ พระลันหะมะโลกาสัทโธสัทโธอัมภูคัันิอะยจะาสะสะสะหสีโลกะธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมวิิอัะนาอัปปมโนอะจะ โอราโลโอภาโซโอพาสุโลกิปะตุละโหสิอติกรรมีวะตถีวานังทีวานุภาวังอัทคุภะคะวะอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตตะโพโกณทันโยอัญญาสิวัตตะโพโกณทันโยติ อิติหังอายัสสมโตโกธรรมยันตะอัญญากุลธัญญูติวะวะนามังอัตโถสีติ